ค่ะวันนี้ก็ สั่งของมาจากเว็บหนึ่งชื่อเว็บช้อปปิ้ง สั่งกระเป๋าไปใบราคา 220 บาท พอดีมีส่วนลด 50 บาท ก็ เหลือแค่ 170 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นส่งฟรีถึง สิ้นเดือนพฤษภา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าเขา ส่งมาให้เราจริงหรือเปล่า ของที่เราสั่งไว้ ตรงตามที่สั่งไว้พอดีเลย สินค้ามือหนึ่ง กระเป๋าหนัง สวย ก็ ถือว่า โอเคนะคะ สวย ซิป ปกติ นี่คือข้างใน โอเคมีกระเป๋า ช่องน้อยๆตรงนี้อยู่ ช่องหนึ่ง ก็ข้างในเป็นผ้านะคะ ข้างนอกเป็นกระเป๋าหนัง เป็นสายแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เหมือนในแบบเลย สั่งจากร้าน นกก็อ่านร้านไม่ออกนะ เนี่ยค่ะ ชื่อร้าน สั่งมา ส่งจริงๆค่ะ ร้านนี้สั่งครั้งแรก ค่ะ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย